เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV ซึ่งปีใหม่แล้ว วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Pokemon เช่นเคย ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นก็คือมิว ไม่ใช่มิว แต่เป็นมิว มิวเยียไงล่ะ <laughs> เอาแล้วคุณจะมาแย่งผมฟาร์มทำไมเนี่ย ทำไมทุกครั้งที่ผมเล่น ผมมักจะโดนเพื่อนแย่งฟาร์มเนี่ย ผมไปเลนก็ได้ ไปแล้วนะ ฉันโกรธนายมากเพื่อน แล้วทำไมเลนนี้ถึงมีสองคน อย่าบอกว่าผมหลงเลน แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปผมขอลัดเพื่อนไปก่อน <laughs> ไปละ ย้ายเลน ค่าจิ้งเหลนน้อย จิ้งเหลนน้อยมีตั้งสิบเก้าลูกครับผม สังหารมัน นี่ไงแล้วผมก็ชูด ชูด ขอชูดหน่อย ออกไป ไป ชูด สวย สิบสามลูก ถอยก่อนไหมเพื่อน เออ ยิง ลำแสงผมเบามาก <laughs> ไม่เป็นไรนะ สองลูกเราก็ชูดนะ ยิ่งลูกน้อยยิ่งชูดง่าย ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ยิง เอ้าไม่ได้ ได้อยู่นี่หว่า บุ๊บ โปรเทคเพื่อน โปรเทคเพื่อน ไม่มีกระฟาร์มไม่ดูเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ย ได้อยู่นะ ต่อไหม ต่อไหม ลูกบอลผมแรงมาก ดูดิ passive ผมโคตรแรงเลย ยิงลำแสง ลำแสงสีฟ้า ได้ไหมครับผม ผมจะชูดไม่รอใคร เฮ้ย ดูมังกรดูนั่นดิ บินวนอยู่กับที่ เอ้ย บินวนอยู่กับที่ มันจะบินวนอยู่กับที่ได้ไงนี่เมื่อมันเคลื่อนที่ ช่างมันเถอะ แต่ว่าผมชูดไม่ได้แล้วเอ้ย แตก แตก ตาย ไม่ตาย นี่ไง ตัวละครผมมันต้องเปลี่ยน skill เรื่อยๆ ซึ่งผมก็เปลี่ยนมั่วนะครับผม ไม่ต้องคิดมากว่าผม ผมดูเหมือนเก่งไง <laughs> แต่นั้นเปลี่ยนมั่ว ผลักเข้าป้อม ป้อมยิงไม่ได้นี่หว่า แย่ละ อันติหนี ฮิวเลือดสุดๆ แต่ผมก็ตีไม่เข้าอยู่ดี ถ้ามัน ทีม สวย ผมนี่เป็นภาระจริงๆเลย damage ก็ไม่มี ทำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> มีดีแค่ passive passive ก็นานกว่าจะทำงาน ต้องรีบไปชูละ สิบหก ลูกนี้ เพื่อชัยชนะของทีม สิบหก ลูก อุ้ย เขาพยายามจะหยุดผมไม่ทันหรอก ตายซะเธอ นี่ไง ได้คิวแบบ สวย มีคนบล็อกให้ จัดการเจ้าหัวสมองเฮมาดินเจอร์ซะ เฮ้ย โอ้โห มีคนกด ulti เลือดเต็มเลย ถอยก่อนเพื่อน ถอย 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 ไม่น่าจะไหว จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ผมเหมือนจะไม่มี damage นะครับผม แต่ว่าป้อมก็ฮิวช่วยผมไม่ได้ <laughs> แต่ผมยังมี ulti อยู่ ผมจะ ulti สวน แล้วก็โจมตีเขาไม่สามารถโจมตีผมได้ ตอนนี้ผมอยู่ใน ulti ผมได้ตีฟรีหนึ่งคิว เป็นไง หนี นาทีนี้หนี อย่าหนีนะ อย่าหนี เอ้ย เล็ง ลำแสง ยิงวืด เขาไม่ต้องหลบก็ไม่โดนอยู่ดี <laughs> เปลี่ยนแล้ว เราต้องเอาเขาได้ มันเหลือเส้นเดียวเอง ตาย เราได้นี้เราจะชุดฟรี ยิงไม่โดน แต่ไม่เป็นไร ผมอัพ skill โล่มา เอาโล่มา ผมก็กับบังลมยาสุโอะไง วินวอลรู้จักเปล่า เฮ้ย ได้ไหม ช่วยมันตีหน่อย สวยอ่าเที่ยงคืนกว่าแล้วยังไม่ได้นอนเลย ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ย ทำไมเขาชอบดอยป้อมจังเลย อือหือคลื่นน้ำพระสุธา เป็นไง เพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าท้อแท้ ทำไมเพื่อนผมวิ่งหนี อ่ะฮะ ดูเลือดเขา <laughs> ผมขอหนีได้คน เฮ้ย ได้ดิ ต้องได้ทุกคน สู้ สู้ดิ ทำไมถึงหนีกัน เอาว้าว ผมไปแล้ว ผมน่าจะรอด โอ้โห ยืนว้าแบบหน้าตาเฉย แล้วก็ทิ้ง อืม ทำไมไม่มีใครช่วยผมกันป้อมเนี่ย ทุกคน มันชุบไปแล้วร้อย ร้อยกว่าแต้มไม่มีใครอ่ะแล้วทำไมผมถึงได้มาอยู่เลนคนเดียวเนี่ย โอ้โหศัตรูสองคน <laughs> ผมต้องอยู่เลนคนเดียว บ้าไปแล้ว ได้โปรดมันมาสามนะ ไม่ใช่สอง ผมพยายามจะกันนะครับผม แต่ผมไม่สามารถกันได้เลย เอ้ย เกือบตาย skill ผมมันเบามากต้นเกม เฮ้ย เอ้ย ได้ไหม ลิ้นผม ลิ้นผม damage การเลียที่แสนจะเบา ตาย ตาย เฮ้ย อ่า เลีย เราจังหวะเลีย เลีย นี่ไงผมน่าจะได้คิว เขาน่าจะติดไฟตาย สวย กลายร่างเลย แล้วนี่ไง ดีมอีเตอร์ ความฝันของนายได้จบลงแล้ว ตายซะเถอะโรบิน ตายไหม ตายจริงด้วย โอ้โห ผมฟาร์มสบายๆเถอะผมอยู่เลนคนเดียว พี่อยู่กันสามคน ได้โปรด ไปกินความฝันของโรบิน ถูกกลืนกินด้วย อะไรสักอย่าง ลูนอกเอ้ย โอ้ยแข็ง แต่ก็ได้คิว โอ้โห เหนื่อยล้า เหนื่อยล้า เพื่อนก่อนจะมาช่วย โอ้ อย่างน้อยเขาก็มานะ สามสิบลูก ขอละกัน ทนมานานแล้ว อุ๊ย เราต้องได้ตัวนี้เพื่อน ต่อยมันสวย เอาเพื่อนผมกลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ผมทำเพื่อทีม ผมจะชูตแทนคุณเองเพื่อน ไม่เป็นไร ลูกเดียว ผ่าน โอโนจะหนีไปไหนเหรอ อ้าวปลาว่าวอีก <laughs> เฮ้ย อย่านะ อย่า อย่า เอ้ย เอ้ย มันเห็นได้ไงเนี่ย โอ้โห ผมอุตส่าห์มีลูกตั้งสิบเก้าเอ้ย บายบาย ตายซะเถอะ เจ้าจิ้งจอก กี่หางวะ ไม่รู้ จิ้งจอกหลายหางแล้วกัน ขอชูสามสิบสี่ลูกเพื่อเป็นมงคลของชีวิต เอ้ย ผมจะลัด ผม นั่นไง ผมโดนลัดคืน เกมพลิก เฮ้ย โอ้โห skill แรกโคตรแรงเลย ตายซะเถอะ โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห มัน มันหนามาก เจ้าควายตัวนั้น มันคือควายหรือมันคือตัวอะไร ตายสิเพื่อน ไม่ตาย เฮ้ย ตายหนึ่ง ตายสอง ไปไหนนะ เอิม วิ่งทุกคนยุง เจ้ายุง ยุงปีกเล็กเดี๋ยวตัวใหญ่ จับมัน นั่นแน่ เก็บสาม ไปชูดดิเพื่อน รออะไร ตามผมมา ผมจะพามาชูด คนละดอกสองดอก หนึ่ง สอง สวย ว่ายน้ำหนี แล้วก็จะสวนคืน เรียบร้อย ตาย ไม่ตาย โอ้โห หนาเหลือเกิน ไม่เป็นไร ผมรอ skill แรก เอาไปกิน ตาย โอ้โห มังกร ดากอนไนท์ ไม่ใช่ดากอนไนท์ นี่มัน ชาลิซาด ชุด สวย เออ ดูเหมือนศัตรูจะรีบชูศัตรูเขาได้อาร์ติคุโน่ไปนะครับผม ซึ่งเขาชูเร็วมาก ซึ่งเขาน่าจะชูได้คนละร้อยแต้ม แต่ผมก็ไม่กลับไปกันป้อม ผมคิดว่าเพื่อนกันได้ แต่เพื่อนผมก็กันไม่ได้สักคน แต่ผมก็จะมาแอบทำหน้าที่ของผมในการชูถึงจะเป็นสกอร์ที่น้อยนิด แต่ผมก็จะชู โอโน ควาย ใจเย็นเพื่อน หลบ ปล่อยผมไปเถอะนะ ผมจะต้องกลับไปกันป้อม ได้โปรด อืม เป็นไงเล่า เข้ามาสิ ผมจะกลับบ้าน เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายเนี่ย ตาย ตายซะเถอะ ทำไมเขาหนาจริงๆเลย <laughs> บ้านผมก็ได้กลับไปกัน เพื่อนก็วิ่งมาช่วยผมอีก <laughs> น่าจะแพ้นะครับเกมนี้ ไม่ต่างจากเกมที่แล้วเลย ผมต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ มาแล้ว อ๋อ โอ้โห กดอันติพลาด ไม่เป็นไร เป็นดิ ทำไม ทำไมศัตรูมันหนาจัง <laughs> โอ้โห แพ้ละ <laughs> ไม่นะ เยี่ยม หนึ่งคิว แต่ก็แพ้อยู่ดี <coughs> เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกมลีก เฮ้ย Pokemonunite บ๊ายบาย